Nillaya Tarot นะคะ และนี่ก็คือสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกรในช่วงระหว่าง 16-30 กันยายน 2566 ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปเช็คนะคะ นี่ก็คือ Energy ของ มังกรนะคะ Strength ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของ การต้องการก้าวข้าม ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะ มีสิ่งที่คุณจะต้องพยายามนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีเซนส์ที่ดี แต่ว่าอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่บ้างนะ คุณอยู่ในช่วงของ fall in love นะคะคุณมีการความรักกับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่า ดูเหมือนว่าคุณก็จะมีความรู้สึกว่า อยากจะตัดสินใจให้เด็ดขาดลงไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้นะคะ มีในเรื่องของการมีอีโก้ใส่กันนะ แล้วมันก็ทำให้อารมณ์หัวใจของคุณหวั่นไหวพอสมควรเลยทีเดียว การมีอีโก้ใส่กันเนี่ยอาจจะทำให้แบบ <coughs> เหมือนกับมีช่วงที่ไม่ได้คุยกัน พอช่วงที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยก็มีความคิดถึงนะคะ มีความคิดถึงกันแต่ว่าแบบเหมือนเอาชนะกันด้วยอีโก้นะว่าใครจะทักก่อนหรืออะไรแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือใน energy ของมังกร ต่อไปเดี๋ยวเราไปเช็ค energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร ตัวตนความรู้สึกนึกคิดพลังงานเขาคนนั้นเขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Temperance energy ของธนูนะคะ Death พิจิก Nine of Cups ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เซนชาวสิงห์ และ Ten of Wands เอาละดูแล้วเขาก็ ค่อนข้างจะคล้ายๆคุณนะ เขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเหนื่อยในเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยจะลงตัว เหนื่อยกับความรู้สึกที่ รู้สึกทุ่มเทนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้พอสมควรแล้ว แต่เขามีความรู้สึกว่า คุณอาจจะ อยากที่จะควบคุมเขาหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดของเขานะ ก็อาจจะมีความรู้สึกว่า คุณ มีบางอย่างนะคะที่ มีอีโก้แล้วก็อยากที่จะ control ความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ เขาพยายามที่จะ balance ตัวเองแล้วอะไรแล้วนะ มันมีช่วงที่เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันจบลงไปด้วยนะ อาจจะไม่ได้คุยกันเงียบหายก็ตามนะ แต่เขามีความรู้สึกว่า เขาจะพยายามชนะอีโก้อันนี้นะคะ โดยการที่ เขาอยากจะกลับมาง้อคุณนะ เขาอยากจะส่งข้อความถึงคุณ อยากที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า กว่าที่เขาจะทำเขาก็อาจจะจดจกจ้องจ้องนะ ด้วยความที่หนึ่งเขาก็มีอีโก้สองเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะตอบรับเขาอย่างไรนะคะ แต่เขาก็ทำท่าว่า เขาอยากที่จะทำให้ดีที่สุด เท่าที่เขาสามารถจะทำได้นั่นเอง เอาละนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรนะสำหรับ มังกรความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ Ace of Swords มีในเรื่องของการจะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด Eight of Swords <coughs> ความรู้สึกที่มันเหมือนกับ อึดอัดคับข้องใจอะไรบางอย่างนะคะ Eight of Pentacles The Magician มีคนแบบเหมือนพยายามอย่างดีที่สุดแล้วกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกร ว้าว King of Pentacles มาคู่กันเลยนะ มี energy ของความเป็นคู่อยู่แล้วนะที่นี้นะคะของธาตุดินพฤษภกันมังกร แต่ว่าต่างฝ่ายต่างอาจจะคิดว่า ฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง เธอก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง เราต่างคนอาจจะต่าง แบบ โฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนกับว่า โอเค ถ้าเธอ ปฏิบัติต่อฉันอย่างไร ฉันก็จะไปปฏิบัติต่อเธออย่างนั้นก็แล้วกันนะคะ ถ้าเธอ take care ดูแลฉัน ฉันก็จะดูแล take care เธอเป็นแบบแฟร์ๆเท่าเทียมกัน แต่ถ้าเธอนิ่งใส่ฉัน ฉันก็จะนิ่งใส่เธออะไรแบบนั้นนะคะ ก็อยากจะตัดสินใจให้มันเด็ดขาดว่า เออจะเอายังไงนะ อาจจะดูจากฝ่ายตรงข้ามก่อนนะว่า เธอ treat ฉันยังไง เดี๋ยวฉันจะตัดสินใจเอง เพราะที่ผ่านมามันดูเหมือนมีอะไรสถานการณ์ที่ทำให้อึดอัดนะคะ จะทำอะไรก็ทำได้ไม่เต็มที่รู้สึกว่า มันขัดกับสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรแบบนั้นเนาะ มีความคิดถึง แต่ก็ อาจจะไม่ได้ทำอะไร คิดถึงก็ไปทำงานให้มันลืมๆไปอะไรแบบนั้นนะคะ ทั้งที่แบบอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะ ทำทุกอย่างให้ดีขึ้น หรือว่าประคับประคองมันให้ดีขึ้นอะไรต่างๆ นานานะ judgment มาอยู่ในช่วงที่จะต้องตัดสินใจละ ว่าจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหรือเปล่า หรือว่าปล่อยไปตามยถากรรมดีนะคะ จะให้โอกาสดีไหม หรือว่าปล่อยไปตามมีตามเกิดอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่คิดว่าจะต้องคิดสระตะข้อดีข้อเสีย Ten of Wands เขาเหนื่อยนะ เขาเหนื่อยอะไรนักหนาเมื่อกี้ก็เห็นในส่วนของ energy ของเขานะคะ เป็น10ไม้ เวลาไม่ค่อยจะลงตัวหรือเปล่า การงานเยอะ <coughs> ดูเครียดมากเลยนะคะ คิดมากอะไรต่างๆ Two of Swords คุณก็เลยแบบอยากจะตัดสินใจไง ตัดสินใจว่าจะไปทางไหนดี ทิศทางไหนดีนะ สรุปเป็นอย่างไร King of Wands ก็คงจะอยู่ในช่วงเป็น energy ของการสืบส่องกันไปมานั่นแหละนะ เป็นกระจกสะท้อน แอบเล็งดูซึ่งกันและกัน เธอทำยังไง ฉันก็จะทำแบบนั้น อะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังมองเห็นอนาคตไกลๆร่วมกันนะ ว่าอยากที่จะมีกันและกัน แต่แบบเหมือนต่างคนต่างก็มีอีโก้ต่างคนต่างก็ลองดูเชิงกันก่อนในช่วงนี้นั่นเอง เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน ข้อความในใจของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร At least please stay in my sight เนี่ย อย่างน้อยก็ ให้ฉันได้เห็น นี่คือคำพูดของเขานะคะ อย่างน้อยเนี่ย เขาก็ยังอยากแอบสืบส่องดูคุณ อยากเห็นคุณอยู่ในสายตานะ คุณอย่าปิดกั้นการมองเห็นเขานะ I spend many years of my life trying to prove myself ฉันใช้เวลาหลายปีหรือใช้เวลานานแล้วนะในการที่พิสูจน์ตัวเองกับเธอ I just feel so unclear so I don't know what to do ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยแน่ใจนะ ว่าจะทำยังไงต่อไปดี I secretly admire you ที่แน่ๆก็คือฉันแอบชื่นชมเธออยู่ ในใจมากๆเลย I just want some peace at this time แต่ตอนนี้ก็อยากที่จะมีพื้นที่สงบส่วนตัวของตัวเองสักพักหนึ่ง นะ อาจจะเวลาไปคิดสระตะอะไรต่างๆนะ ว่าจะตัดสินใจยังไงนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคืออะไร I love you โอ้ นี่คือความลับสุดยอดในใจของเขาเลย I love you I look for you everywhere ฉันมองหาเธอในทุกที่ อันนี้ก็คือแบบบางทีก็ไปสืบส่องดูในโลกโซเชียลแหละว่าไป on อยู่ตรงไหนบ้างนะ หรือว่าแบบไปดูว่าคุณอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้อะไรแบบนี้นะ We will be together again แล้วก็หวังลึกๆว่าเราจะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง I'm starting to understand our connection ตอนนี้นะเขาเริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไร You and I were too young ที่ผ่านมาอาจจะแบบเหมือนต่างคนต่างแบบใช้ทิฐิอีโก้ของตัวเองนะคะ หรือว่า ยังไม่เติบโตพอนะคะ ในเรื่องของวุฒิภาวะบางอย่าง นี่ก็คือในส่วนของความคิดของเขา เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปดู เส้นทางแห่งความรักนี้ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง Divine Feminine เป็น energy ของผู้หญิงนะคะ Screaming Inside Energy นี้นะคะมันรู้สึกอึดอัดนะอยากจะทำอะไรแต่ก็ทำไม่ได้มากหรืออยาก บอก ความในใจบางอย่างแต่มันทำไม่ได้อะนะ Head not heart เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของอะไรล่ะ ใช้สมองมากกว่าหัวใจนั่นเองใช้ตรรกะเหตุผล นะคะ commitment inner child บางทีมีเรื่องของ ความรู้สึกบางอย่างนะคะในเรื่องของวัยเด็กเข้ามา แต่ทีนี้มีในเรื่องของ commitment เข้ามานะคะตรงนี้อาจจะมีการคาดหวังในเรื่องของ commitment นะ คาดหวังในเรื่องของ commitment นะคะแล้วมันอาจจะหรือ การมีใครที่ตกอยู่ในสภาวะของการมี commitment ก็ได้นะคะแล้วมันทำให้รู้สึกอึดอัดนะในเส้นทางนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้กัน ว่ามีลักษณะอย่างไร Goddess of Earth ต้องอาศัยความหนักแน่นมากๆเลยนะในความสัมพันธ์นี้คิวปิด กามเทพชักนำให้มาเจอกัน Secret มีความลับหรอมีความลับมีการปิดบังซ่อนเร้นบางอย่างนะคะหรือความ รักนี้ไม่ได้รับการเปิดเผยก็แล้วแต่นะ จะต้องใช้ในเรื่องของความศรัทธามากๆเลยนะคะ ใช้ความศรัทธาใช้ความหนักแน่นเพื่อที่จะเอาชนะก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคความรักครั้งนี้ไปได้ถ้าก้าวข้ามผ่านไปได้ถือว่า มีสิ่งที่โชคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่จะตามมานั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรกับมังกรบ้าง Separation มีช่วงที่ต้องแยกห่างจากกัน Forgiving and Learning เพื่อที่จะให้อภัยและเรียนรู้นะคะ Healing Family Issue อาจจะต้องกลับไป Healing นะคะเยียวยาครอบครัวดูแลครอบครัวต่างๆ Religious Factor อาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะในเรื่อง ความแตกต่างทางด้านสังคมบางคนก็สังคมวัฒนธรรมนะคะศาสนาอะไรที่มันมีความแตกต่างกันนะรวมไปถึง children เนี่ย การมีวุฒิภาวะแล้วก็ความแตกต่างในเรื่องของวัยนะคะหรือว่ามีเรื่องของเด็กๆนะคนอายุน้อยเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้เกิดมีเรื่องราวปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะแนะนำว่าอย่างไรนะคะถ้าเน้นไปที่ความแตกต่างหรือ วุฒิภาวะอะไรเนี่ยก็ต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนั่นเอง ต่อไปนะคะข้อคิดที่จะให้กับ มังกร Love yourself first รักในตัวเองก่อน Stop worrying about that อย่ากังวลให้มากนักนะคะ Timing is none of your business เอาละอาจจะต้องมีเรื่องของเวลานะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะกำหนดว่า เวลาที่เหมาะสมคืออะไรนะคะ เวลาของการแยกจากกันเพื่อที่จะเรียนรู้เวลาของ Divine Reunion ในการกลับมาคืนดีทั้งหมดเนี้ยมันมี วาระระยะเวลาของมันนั่นเองนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเอง รวมทั้งคำแนะนำจาก Oracle ไพ่ Oracle นะคะ ที่เฉพาะสำหรับคุณนั่นเองนะติดต่อเข้ามาได้ รวมถึงถ้าคุณอยากจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะคะ เพื่อสร้างรายได้พิเศษนะคะ หรือว่าดูดวงให้กับตัวเองก็ได้เช่นกัน หรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ รวมไปถึงคอร์สนะคะพรีเมียมกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้น หรือว่าแก้ปัญหาความสัมพันธ์ทั้งหมดที่คุณมีนะคะให้ผ่านพ้นไปอย่างง่ายดายก็ได้ด้วยเช่นกัน ด้วยกฎแรงดึงดูดนั่นเอง ในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามในวันนี้อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์การคอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ